ขอนอบน้อมบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมคารวะต่อพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ขอนมัสการหมู่สมณะ และขอเจริญธรรมผู้ใฝ่ดีทุกๆคน วันนี้อาตมาได้รับมานิมนต์ให้เทศน์ เนื่องในวันนี้จะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง นะ เมืองมันก็คือสิ่งที่มีหลายๆบ้านรวมกันอยู่นั่นเอง นะเมืองจะดีได้ก็ต้องแต่ละบ้านเนี่ยต้องเป็นบ้านที่ดี บ้านที่ดีก็ต้องคนในบ้านไม่ใช่ตัวบ้านใช่ไหม คนในบ้านนั้นเป็นยังไง คนในบ้านนั้นก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวก็จะเป็นบ้านที่ดีแล้ว ว่าไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะไม่เห็นแก่ตัว ขนาดไหนอ่ะ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ มันก็ชัดเจนว่า ความดี ในคำสอนของพระพุทธศาสนา เราก็ชัดเจนว่าก็ต้อง มีศีลห้า ศีลห้านี่เป็นตัวขัดเกลาความเห็นแก่ตัว เบื้องต้นที่เรียกว่าเป็นสักกายทิฏฐิ ในศาสนาพุทธนี่ผู้ที่จะ เข้าถึงธรรมเบื้องต้นได้เนี่ยจะต้องรู้จักสักกายทิฏฐิ แล้วก็ต้องละสักกายทิฏฐิให้ได้เสียก่อน เป็นพื้นฐานเลยนะ ต้องไม่สงสัยว่าสักกายทิฏฐินี่คืออะไรสักกายทิฏฐิของ คนที่ไม่รู้ธรรมะอะไรเลย ในเบื้องต้นของคน ปุถุชนหรือคนทั่วๆไปก็คือ นะคือยังพร้อมที่จะฆ่าสัตว์ ข้อหนึ่งข้อสองพร้อมที่จะโกงหรือขโมย นะข้อสามคือพร้อมที่จะ มีชู้ สี่พร้อมที่จะโกหก ห้าพร้อมที่จะ เสพอบายมุข นั้นคนที่จะละสักกายทิฏฐิเบื้องต้นเลยที่จะทำให้เราเป็นคนดีที่จะทำให้บ้านนั้นดีก็คือจะต้องเป็นผู้ที่หนึ่งละการฆ่าสัตว์ ใช่ไหมเราคงเคยได้ยินกันบ่อยอ่ะ ภาษาบาลีกับปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไม่ว่าไปงานมงคลงานอะไรก็ตามแต่แม้แต่ไปงานสวดศพนะเขาก็จะให้ศีลห้าทั้งนั้นแหละ เพราะว่าศีลห้านี่เป็นพื้นฐานเลยที่จะทำให้ บ้านร่มเย็นสังคมร่มเย็นชุมชนร่มเย็น ประเทศชาติก็ร่มเย็น อย่าเท่าประเทศชาติเลยโลกก็ร่มเย็นด้วยถ้า มีศีลห้า นะ แต่คนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้บังคับให้เชื่ออยู่แล้ว นะ แต่ในฐานะที่พวกเราใฝ่หาสิ่งที่ดี และเราก็ชัดเจนว่า ความทุกข์ของเรานั้นมันเกิดจากความเห็นแก่ตัว มันเอาแต่ใจตัวแล้วจะทำไงที่จะละความเห็นแก่ตัวได้ก็ต้องควบคุมกายวาจา ให้สุจริตการควบคุมกายวาจาให้สุจริตก็จะทำให้จิตวิญญาณเราสุจริตด้วย เพราะคนที่มาถือศีลจริงๆเนี่ยเขาจะรู้เป้าหมายของศีล ไม่ใช่รู้แค่ศีลอย่างเดียวนะต้องรู้ถึงธรรมด้วย เพราะจึงมีคำคู่กันไงว่าศีลธรรม พวกเราคงเคยได้ยินคำว่าเบญจศีลกับเบญจธรรม ใช่ไหม เบญจธรรมก็คือ เป้าหมายของการที่เรา ถือศีลนั่นเองอย่างศีลข้อหนึ่งเนี่ย ก็เน้นในเรื่องของ การไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหม เป้าหมายเชิงลึกที่เข้าไปถึงนามธรรมหรือปรมัตถธรรมก็คือ การเป็นผู้ที่มีเมตตา เนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมีเมตตาต่อสัตว์ นะและหวังประโยชน์เกื้อกูลสัตว์ด้วย ใช่ไหมใครก็ตามแต่ที่ไม่ฆ่าสัตว์แต่ยังพูดจาที่จะให้คนไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์เนี่ย เพราะนั้นก็ยังบกพร่องในศีลข้อที่หนึ่งอยู่ ไม่ต้องพูดถึงการฆ่าคนนะ ยิ่งฆ่าคนนี้ยิ่งไม่ใช่เลยตรงจุดนี้ ศาสนาพุทธมีแต่สอนให้ช่วยคน นะมันก็จะสอดคล้องกับ สิ่งที่พวกเรามาวันนี้ที่เหมือนกับว่า จะพยายามรวมกลุ่มกัน นะรวมพวกแล้วก็มาเป็นพรรค นะ แล้วก็จะพยายามที่จะช่วยเหลือเมือง แต่การช่วยเหลือเมืองมันก็ต้องทำบ้านให้ดีก่อนมันต้องเมืองแต่ละเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มาจากบ้านแต่ละบ้านนั่นเอง บ้านแต่ละบ้านก็จำเป็นจะต้องมี ศีลธรรม พวกเราที่มาประชุมกันที่นี้มาชุมนุมที่นี้ก็เหมือนได้คัดโดยระดับหนึ่งแล้วว่า เป็นผู้ที่มีศรัทธาในธรรมแล้วก็มั่นใจว่าธรรมะนั้นน่ะเป็นสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในโลกใบนี้ได้อย่าว่าแต่ที่บ้านเลย นะ ศีลธรรมนี่แหละเป็นสิ่งที่จะช่วย สังคมช่วยประเทศชาติ เพราะเราชัดเจนแล้วว่า เราใช้ศีลธรรมมา ในบ้านของเราเนี่ยบ้านเราก็เป็นบ้านที่สงบสุข นะ ปลอดหนี้สิน เนี่ยคนที่ได้รับผลแห่งธรรมะแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีหนี้สิน ความโลภความโกรธความหลงของเราเนี่ยลดลง ได้จริง จิตวิญญาณเราก็มีความสงบสุขขึ้น เราเห็นคนอื่นที่ยังเดือดร้อนอยู่เราก็อยากจะช่วย นะ แต่เราก็คงจะช่วยได้เฉพาะผู้ที่ต้องการให้ช่วย ก็เลยได้มารวมกลุ่มกัน ในการที่จะ ทำความดีให้ปรากฏ เป็นก้อนเป็นมวลที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็ช่วยคนอื่นอีกต่อไปตามฐานะ ของแต่ละคน เพราะว่าคนที่มีธรรมะแล้วเนี่ยก็จะมีเวลาเหลือมีส่วนเหลือเพิ่มขึ้น นะมีกำลังแรงกายแรงปัญญาโดยตัวเองเราก็สามารถพึ่งตัวเองได้แล้ว แต่เราจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้อย่างไร เขาต้องการวัตถุเราให้วัตถุเขาต้องการธรรมะเนี่ย จริงๆก็ต้องการทุกคนแหละแต่เขายังไม่ได้เข้าใจธรรมะนั่นเองว่าธรรมะคืออะไรถ้าเขาเข้าใจธรรมะอย่างที่พวกเราเข้าใจนะ โอ้เรื่องวัตถุนี่เป็นแค่ผลพลอยได้เฉยๆนะถ้าถือธรรมะได้จริงมีศีลห้าได้จริงเนี่ยวัตถุก็บริบูรณ์เอง เหมือนในชุมชนบุญนิยมเนี่ยใช่ไหม ที่รวมกลุ่มกัน นะ แล้วก็อยู่กันด้วยธรรมะนี่แหละมันก็จะบริบูรณ์ด้วยทั้ง อาหารการกินปัจจัยสี่อะไรพวกนี้ไม่ได้ขาดแคลนอะไร แม้ท่ามกลางวิกฤตโลก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคร้ายโควิดหรือว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจใดๆก็ตามแต่โควิดนี่ก็มีผลถึงเศรษฐกิจเหมือนกันเอ้าเกิดสงคราม ในอีกฟากหนึ่งของโลกที่เราอยู่เนี่ย ก็ปัญหาเรื่องพลังงาน เรื่องอาหาร มีผลกระทบ เราก็อยู่ได้ นะไม่ต้องไปยกที่ไหนอะเอาที่นี่อะ <laughs> ที่ดอยแพงค่าเนี่ยชุมชนภูผาฟ้าน้ำอะนะที่ชาวแพทย์วิถีธรรมหลายๆคนก็เคยป่วยเคยเจ็บอะไรมา พอมาศึกษาธรรมะรู้จักกินรู้จักอยู่รู้จักใช้ ก็อยู่ได้ นะมีเงินก็อยู่ได้นี่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์มากเลยนะคนทางโลกนี่เขาเหมือนว่าต้องมีเงินจึงจะอยู่ได้ แต่พอเราเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยไม่มีเงิน อยู่ได้สบายๆยิ่งมีเงินก็ยิ่งจะแจกจ่ายแบ่งปันไม่ได้เอามาโลภโมโทสันเอาเข้าตัวเองมาก เพราะคนที่เข้าถึงธรรมแล้วเนี่ย จะไม่พยายามทำตัวให้รวยยิ่งรวยยิ่งอาย อันนี้นะ งั้นถ้าคนที่มา ทำงานเพื่อสังคมจริงๆหรือเรียกว่านักการเมืองจริงเนี่ย ก็จะไม่กล้ารวยเท่าไหร่ แต่จะกล้าจน นะนี่คือลักษณะของการเมืองที่ถูกต้องหรือที่เรียกว่าการเมืองอารยะก็ได้ หรือว่าการเมืองของคนที่มีศีลธรรมจริงแล้วเนี่ย จะกล้าจนกล้าพร้อมที่จะเสียสละพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ให้ได้ คนที่จะให้ได้มากๆก็ต้องมีพื้นฐานของจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง พื้นฐานที่ทำให้จิตวิญญาณมีความเข้มแข็งก็นี่แหละต้องลดความเห็นแก่ตัวไป นะ ไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่เอาเปรียบ ไม่ไปคิดล่วงเกินของรักของคนอื่นเขาไม่แย่งชิงกับใคร นะ มีคำสัตย์คำจริง นะไม่ไปพูดลุแก่อำนาจด้วยโทสะด้วยความโลภ อย่างนั้นก็ทำให้ศีลข้อศีลเราไม่บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ดับทุกข์ด้วยอบายมุขที่เขาหลอกล่อกันอยู่ในสังคม สารพัดอย่างที่พวกเราก็คงจะพอรู้อยู่ใช่ไหม ยิ่งตอนนี้ก็เขาปลดล็อกกัญชาแล้วนะ เอ๊ะกัญชาเป็นอบายมุขหรือเปล่านะ <laughs> สงสัยต้องมีเรื่องถกกันอีกแล้วนะ ก็มันก็พิจารณาไม่ยากหรอกถ้าเป็นยาเป็นอะไรที่จะเพื่อสุขภาพเขาก็ทำเพื่อการนั้นแหละเขาไม่ได้เพื่อมาเสพเล่นกัน นะทำเพื่อสุขภาพ อะไรประมาณนั้นแหละ เป็นหลัก ไม่ใช่เอามามัวเมามอมเมากันถ้าไปเสพเพื่อความมัวเมามอมเมาอันนั้นก็เป็นอบายมุข คำว่าอบายมุขเนี่ยลึกซึ้งนะ เหมือนกับคนที่เขาบางคนเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่า ศีลข้อที่5ห้ามแต่เหล้าเพราะสุรา มีคำว่าสุราจากที่ฟังแล้วเข้าใจ เป็นภาษาไทยก็แปลว่าเหล้าใช่ไหมแต่สุราในภาษาบาลีนั้นมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะมันเป็นสิ่งเสพติดหยาบๆนะทีนี้เราไปมองแค่สุราอย่างเดียวเอาคนกินเบียร์ก็ไม่ผิดศีลข้อ5ดิใช่ไหมข้อ5ไม่เห็นมีเบียร์เวรมณีเลยนะ <laughs> มีแต่สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีเขาไม่เข้าใจบาลีว่าสุรานี่ก็เมาระดับหนึ่งเมรยะก็เมาอีกระดับหนึ่งมัชฌะก็เมาอีกระดับหนึ่ง เวรมณีเวรมณีคือเว้นขาด ใช่ไหมเนี่ยคนทั่วนี้ยังไม่เข้าใจเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ได้เข้าใจมัชฌิมาปฏิปทานี่หมายถึงว่าเว้นขาดจากความชั่วแต่ตามฐานะของตนเองมัชฌิมาของคนทั่วๆไปที่จะให้เป็นอริยชนขึ้นมาเบื้องต้น ก็คือจะต้องถือศีลห้าหรือละจากความเห็นแก่ตัว5ประการ อันนี้เป็นพื้นฐานจิตใจเข้มแข็งที่จะทำให้เราสามารถปฏิเสธผลประโยชน์ต่างๆที่มันไม่สมควรมันไม่ชอบธรรม ให้กับตัวเองได้ นั่นจะมีความเข้มแข็งตรงจุดนั้น นะไม่เชื่อก็ลองดูสิถ้าถือศีลห้าให้ได้ให้เข้าใจเนี่ยจิตวิญญาณเราก็จะมีความเข้มแข็งขึ้น เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเรา กินน้อยใช้น้อยเราก็อยู่ได้แบบสบายเลย นะจนกระทั่งมันนึกสงสัยด้วยว่าเอ๊ะแต่ก่อนเรากินมากใช้มากเหมือนแต่ก่อนเราอยู่ได้ยังไง <laughs> เรากินสิ้นเปลืองเราอยู่ได้ยังไงใช่ไหม อันนี้ถ้าคนเข้าใจหรือว่าคนที่ปฏิบัติเข้าถึงแล้ว นะแต่ว่าตอนปฏิบัติใหม่ๆอาจจะไม่เข้าใจอย่างที่ว่านี้ก็ได้ นะ เมื่อจิตวิญญาณเราเข้มแข็งมันก็จะทำประโยชน์อะไรแค่เพื่อคนอื่นได้มากขึ้นเสียสละผู้อื่นได้มากขึ้น เพราะการเมืองถ้าพูดถึงการเมืองเอาแปลง่ายๆว่าการเมืองคือความเห็นแก่ตัวใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม การเมืองก็คือการเสียสละ คนที่มาทำการเมืองก็คือคนมาเสียสละคนมาเสียสละก็คือคนที่รู้จักให้ไม่เอาเปรียบพร้อมเสียเปรียบ เป็นคนที่พร้อมเสียเปรียบ พร้อมลำบาก มาที่นี่ไม่ค่อยสบายคนนู้นเขาสบายกว่าพร้อมเสียเปรียบ นะ พร้อมที่จะสละผลประโยชน์ส่วนตัวออกไป ไม่ยึดในผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่ออะไรเพื่อความสงบสันติอหิงสา ลึกเข้าไปอีกก็อโหสิเลย แล้วคนเข้าถึงธรรมจริงๆแล้ว ก็มองทุกคนเป็นมิตรไม่ได้มองใครเป็นศัตรู นะ เหมือนกับพ่อแม่มองลูกยังไงก็มองเป็นลูกอยู่วันยังค่ำแหละไม่ได้มองลูกเป็นโจร แต่ลูกเป็นโจรเองมันก็ต้องแล้วแต่ลูกนะ <laughs> แต่พ่อแม่ทุกคนก็รักลูกทุกคนอ่ะต่อเป็นโจรก็รักเหมือนกัน นะแต่ก็สไลด์มากๆก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางไป นะอยู่บ้านมันจะทำบาปมากขึ้นมันจะทำร้ายพ่อทำร้ายแม่อะไรเงี้ยนะทำร้ายพี่น้องหรือว่าคนในสังคมก็ตามแต่ งั้นคนที่มาจะเป็นผู้ที่ทำงานการเมืองได้ดีนั้นก็ถ้ามีศีลห้าเป็นพื้นฐานได้นี่โอ้โหดีมากเลย บ้านเมืองก็จะเจริญขึ้น เดี๋ยวนี้นักการเมืองมีศีลห้าสักกี่เปอร์เซ็นต์ใน 100% นะ ยังไม่ต้องสงสัยอ่ะมันยังวุ่นๆอยู่อีกเยอะ ใช่ไหม ก็ได้ฟังว่าพวกเราก็ได้ ทำมาได้ระดับหนึ่งก็หวังที่จะช่วยสังคม สร้างการเมืองที่เป็นแบบอย่างเป็นการเมืองอริยะการเมืองที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว นั้นการเมืองที่ไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวก็คือ แม้จะมาตั้งพรรคการเมืองก็ตามแต่ก็ไม่ได้มุ่งมาเพื่อต้องการตำแหน่งทางการเมือง อันนี้ก็จุดสำคัญเลย นะถ้าเราได้ฟังจากพ่อครูที่ให้แนวทางในการเมืองอริยะนั้นก็คือว่าไม่ได้ตั้งพรรคมาเพื่อที่จะได้มีตำแหน่งตรงนั้นตำแหน่งตรงนี้ ถ้าแนวลึกไปอีกก็คือตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อดูว่าเรายังมี ความรู้สึกที่ เอาแต่ใจไหม เอาผลประโยชน์ส่วนตัวไหม ถ้าเรามาแบบนี้มานั่งกันอยู่ที่เนี่ยนะอันนี้ก็พูดแบบ ธรรมะ ที่เราตรวจสอบตัวเองได้ว่าถ้าเรามาทำงานการเมืองมาเพื่อเสียสละใช่ไหม ถ้างั้นทุกคนถ้ามาอยู่ที่นี่ต้องการที่จะเสียสละจริงอย่างที่ว่านะอย่างที่คิดอย่างที่รู้เนี่ยจริงเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายที่มานั่งตรงนี้เนี่ยนะ จะไม่ทุกข์เลยถ้าหากว่าไม่เป็นอย่างที่เราคิด เพราะไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวใดๆแล้วนี่ แต่ที่เรามีความทุกข์อยู่ ใจไม่สบายอยู่ ก็แสดงว่าเรายังมีตัวยึดเรามีผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องสลายมันออกไป งั้นมานี่มาเพื่อเสียสละ ผลประโยชน์ส่วนตัวออกไป งั้นการงานใดๆการประชุมใดๆก็ตามแต่ที่จะราบรื่นไปและเป็นไปได้ดีเป็นไปตามเป้าหมาย แห่งสัจธรรมหรือศีลธรรมแล้วเนี่ยก็คือต้องคนที่มีคุณภาพ มาเพื่อเสียสละไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วจะดียังไงแล้วดีใจเราก็เบื้องต้นเลยใจเราสบาย พอมีผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วมันก็ใจสบาย ใช่ไหม เราจะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งเราก็สบาย นะเพราะว่าการช่วยคนนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องมีตำแหน่งในการช่วยเหมือนคนทางโลกเขาโอ้โหแย่งชิงกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ประมาณนั้น นะ มันจะเห็นตัวความยึด ที่เป็นก็เรียกว่าในภาษาธรรมะก็เรียกว่าอัตตาไงตัวความยึดปัญหาในโลกทุกวันนี้ก็คืออยู่ที่ความยึดนั่นแหละ นะถ้างานนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีก็คือทุกคนก็ไม่หลงยึด บางทีมันก็อาจจะขัดแย้งนะมันยึดในสิ่งที่ดี ยึดในสิ่งที่ดีก็เป็นพ่วงแพก่อน เหมือนกับบันไดอ่ะที่เราต้องยึดไว้ก่อนในการปีนบันได แต่เราจะปีนให้สูงขึ้นเราก็ต้องปล่อยแล้วก็จับที่สูงขึ้น ใช่ไหมไม่ใช่ปีนลง <laughs> แต่ถ้ามั่นคงแล้วจะปีนขึ้นปีนลงก็ไม่มีปัญหาเลย มันไม่ตกอ่ะ แต่ว่าถ้าว่าเรายึดปั๊บเมื่อไหร่นะเราตกแน่เลยคือความทุกข์ที่มันจะเข้ามาในจิตใจของเราอันนี้เราได้ตรวจสอบแนวลึกของเราตัวเราเพิ่มขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงแนวลึกเข้าถึงปรมัตถธรรมได้เนี่ยนั่นแหละจะทำให้ความดีที่เรารักษาอยู่หรือการเสียสละเพื่อส่วนรวมเราเนี่ยมีความยั่งยืน ชัดเจนไหม อาตมาว่าพ่อครู ที่ถ่ายทอดธรรมะ จากพระพุทธเจ้ามาให้พวกเราได้เข้าใจกันเนี่ยมันชัดเจนมากที่สุดเลยง่ายๆใช่ไหมการเมืองคือการให้การเสียสละแค่นั้นเองก็ถามใจตัวเองว่าเราพร้อมสละพร้อมให้แค่ไหน บางทีมันก็อาจจะหวงนะวัวมันจะเสีย วัวคนนั้นจะมีกิเลสเหมือนเวลาอยู่ที่บ้านนะเวลาพวกเรามีธรรมะเนี่ยนะกลัวคนนั้นจะมีกิเลสกลัวคนนี้แม้อยู่ในชุมชนอยู่ในวัดก็เหมือนกันนะ กลัวคนนั้นจะมีกิเลสกลัวคนโน้นจะมีกิเลสนะแต่ไม่กลัวว่าตัวเองมีกิเลสนะ เวลาแจกของเนี่ยนะเฮ้ยแจกทำไมเยอะๆนะ เดี๋ยวคนก็กิเลสเพิ่มหรอก ฟังก็ดูดีนะมันห่วงคนอื่นใช่ไหม แต่แน่ป่ะจริงป่ะหรือว่า เรากลัวกิเลสเราลด มันไม่แน่นะของพวกนี้มันต้องตรวจตัวเองให้พอดีพอดีนะถ้าพูดถึงอ่ะ ต้องหัดอ่านตัวเองไง นะฮะ ในการเสียสละใช่ไหมพ่อครูก็บอกได้ว่า อะไรอ่ะ ที่บอกมุ่งที่จะหากินบนคำว่าช่วยเขาอ่ะ เร็วที่สุดในแผ่นดิน คือหากินบนคำว่าช่วยเขาอย่างเงี้ย มันแฝงไง ใช่ไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่แต่ละคนก็ต้องตรวจตนแม้แต่ตัวอาตมาก็เหมือนกันก็ต้องตรวจตนเหมือนกัน นะต้องไม่ประมาทไงเพราะสิ่งนี้มันแทรกเข้ามาแล้วมันจะทำให้เรา เฉยไฉ จากทิศทางของความดี เฉยไฉจากทิศทางของศีลธรรมอะไรพวกนี้เพราะศีลธรรมถ้าเราเข้ามาในจิตวิญญาณเราได้ถ้าถูกทางนะ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใดก็ตามแต่เนี่ย กามต้องลดอัตตาต้องลด หรือราคะโทสะโมหะหรือโลภะโทสะโมหะต้องลดไม่ใช่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ยิ่งทำงานเสียสละยิ่งโมโหเก่งขึ้นยิ่งเอาแต่ใจมากขึ้น อย่างนี้ถือว่าสำเร็จหรือล้มเหลว ล้มเหลวต่อให้งานการอะไรสำเร็จมากมายก่ายกองก็จริงอยู่นะ แต่ก็ถือว่า ล้มเหลวใช่ไหม มันไม่ยั่งยืนหรอก เหมือนเสาอ่ะ เหมือนเสาหลักอ่ะ ถ้าคุณเอาเสาบ้านคุณเอาต้นกล้วยมาทำเนี่ยมันไม่มีแก่นนะ งั้นคุณต้องสร้างแก่นให้กับตัวเอง ที่พวกเราหลายคนก็คงจะมาจากงานอโศกรำลึกวันนี้วันสุดท้ายนะ ครับปีนี้พ่อครูก็เน้นใช่ไหม ว่า อะไรนะ เน้นเป้า เข้าหาแก่นใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราก็ต้องหาแก่นแก่นคืออะไรของศาสนาพุทธแก่นคือวิมุตติวิมุตติคืออะไรวิมุตติก็คือไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสคืออะไรไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวคืออะไรเอาแค่5ข้อก่อนดีไหมอย่างเงี้ยถ้า5ข้อได้ดีแล้วเนี่ยจิตมันจะมีความยินดีในการที่จะพัฒนาไปสู่ ความละเอียดละอยากละความเห็นแก่ตัวที่มากขึ้นมากขึ้นเหมือนพวกเราเคยทานข้าว3มื้อหรือทานไม่มีมื้อเลยเงี้ยพอถือศีลไปเข้าใจขึ้นบอกโอ้ มันทรมานนะมัน ไม่สบายตัวเลยนะจิตวิญญาณเราก็รู้สึกว่ามันไม่นิ่งไม่สงบพอ ก็อยากมาลดเหลือ2มื้อ พอเราปฏิบัติไปบำเพ็ญไปความเห็นแก่ตัวเราลดลงไปอีกโอ้ย2มื้อมันก็ยังหนักเกินไปนะมันก็จะลดเหลือมื้อหนึ่งไปโดยปริยายตามขั้นตอน นะแต่อย่าโลภเกินไปนะ <laughs> เรายังไม่ถึงฐานก็ไม่เป็นไรก็ถือไปเถอะมันจะมีเทวดามาบอกเอง เวลาเราปฏิบัติธรรมไปถึงแล้วเนี่ยมันจะมีเทวดามาบอกเอง แล้วเราก็จะทำได้ มีงามในเบื้องต้นท่ามกลางและบั้นปลาย นะ ทำไมไม่ถูกตรงแล้วกินมื้อเดียวเนี่ยใครอย่าขวางนะ รู้สึกว่าใครไม่ทำตามใจตัวเองโมโหเลยนะ เอ๊ะไอ้นี่มื้อเดียวมันเครียดเปล่าเนี่ย ใช่ไหม คล้ายๆคนเป็นโสดเนี่ย คนเป็นโสดเนี่ยถ้าขี้โมโหนี่เสียชื่อเลยนะ เพราะคนเป็นโสดไม่ต้องสบายใช่ไหม แต่เขาแซวนะว่าพวกคนเวลาใครขี้โมโหบ่อยๆก็จะถามว่าแต่งงานหรือยัง หมายความว่าไง สงสัยมันยังไม่แต่งงานเลยเครียดไง ใช่ไหมอันนี้มันเสียชื่อธรรมะนะธรรมะไม่แต่งยิ่งสบายสิ ยิ่งไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยด้วยซ้ำไป ใช่ไหมยิ่งมาถือศีลก็ยิ่งจะปลอดโปร่งยิ่งจะสบายยิ่งจะเป็นผู้ให้ได้มากขึ้น พร้อมรับคำติคำว่าได้มากขึ้นพร้อมรับคำด่าได้มากขึ้นพร้อมรับความแตกต่างได้มากขึ้น พร้อมให้คนอื่นเห็นต่างไหมล่ะ ก็แค่นั้นเองอ่ะ จิตใจเราสบาย เมื่อจิตเราสบายแล้วใครเขาว่าเราไม่สบายก็ไม่เป็นไรหรอกก็ขอบคุณเขา ไม่ต้องไปนั่งเถียงกันหรอก ถ้าเราสบายแล้วจริงแล้วไม่ไปเถียงอะไรกับใคร ใช่ไหม ก็สบายไม่สบายเราก็สุทธิอสุทธิปัจจตังเราก็จะรู้ตัวเราเอง <laughs> ใช่ไหม แต่ทางงานทางสังคมนั้นเขาก็ต้องอาศัย เสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนรวมที่ประชุมตกลงกัน นะก็ต้องเอาตามนั้นไป ส่วนมากจึงอยู่ร่วมกันได้ นะเหมือนคนในหมู่บ้านเนี่ยจะทำอะไรขึ้นมาก็ต้อง ปรึกษาหารือกันแล้วก็ลงมติกันเหมือนในสมัยก่อนนู้นนะ ถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแต่ก่อนนี้เนี่ยคนเรายังไม่มีรูปมีร่างเนี่ยนะอันนี้ก็ฟังไว้เป็น <laughs> ความรู้แล้วกันนะจะเชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่นะว่าคนเราทุกวันนี้มันเป็นอภัสราพรหมเป็นแสง อะไรพวกนี้ แต่มันยังไม่หมดกิเลสไง เห็นง้วนดินมันหอมก็อยากจะกินง้วนดิน นะ เรื่องนี้คงเล่าไม่จบแล้วล่ะนะ แต่ให้รู้ว่าพอมันไปกินของอยากขึ้นมันก็มีร่างกายอะไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอมีร่างกายมากขึ้น ก็อยู่ด้วยกันพอมีหลายคนขึ้นหลายคนขึ้น ก็ไปเก็บข้าว ข้าวนี่นะหนึ่งเมล็ดนี่กินได้อยู่ทั้งวันเลย จนคนมีไอเดียขึ้นไอเดียคืออะไร เราทำไมต้องไปเดินเก็บทีละวันนะ ไปเก็บมาหลายเม็ดไปเก็บไว้ที่บ้านเลยจะได้ไม่ต้องเดินบ่อย แล้วแต่ละบ้านคิดอย่างนี้อย่างนี้ก็เกิดการสะสมขึ้นพอสะสมขึ้นปรากฏว่าข้าวมันก็ขาดแคลน อันนี้เป็นผลที่ทำให้ข้าวมันก็เล็กลงด้วยเล็กลงเพื่อความอยู่รอดข้าวมันก็หาวิธีปรับตัวมันเหมือนกันนะ <laughs> แต่คนเนี่ยไปสู่ของความโลภเพิ่มขึ้น จนกระทั่งเกิดการเมื่อมีการกักตุนก็มีการแย่งชิง พอมีการแย่งชิงขึ้นก็ต้องหากรรมการ มาเอ้ยมาตกลงกันมาเป็นยังไงมันเป็นยังไงอย่างนี้งั้น นะเพราะว่าพอแย่งชิงกันแล้วก็ด่าทอกันด่าทอกันก็ตีกัน ก็เลยต้องหาผู้นำมาห้าม อย่าโลภมากอย่าโกรธมากอย่าหยาบเกินไปไม่งั้นอยู่ร่วมกันไม่สันติสุขก็เลย มี ผู้ใหญ่บ้านมีอะไรหรือผู้นำชุมชนเกิดขึ้น ตรงจุดนี้ ดังนั้น อันนี้ก็งานการเมืองก็ไม่แตกต่างกันหรอกแต่มาอยากจะเน้นตรงนี้ว่า เราก็มาเพื่อเสียสละ <coughs> นะ แล้วก็ไม่ยึดในสิ่งที่เราคิด ไม่ยึดในทิฏฐิ ในภาษาพระไตรปิฎกบอกว่าทิฏฐิที่ลูบคลำด้วยตัณหาเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง นะต่อให้สิ่งนั้นถูกต้องด้วยแต่ถ้าลูบคลำด้วยตัณหามันก็ไม่สบายมันก็ไม่ถูกโดยปริยายไม่ถูกโดยธรรม งั้นเรามาที่นี่ทุกคนก็เพื่อมาเสียสละ มาหัดฝึกวางฝึกปล่อย นะฝึกละความเห็นแก่ตัวจากการที่เรา อาตมาก็มองว่าพวกเราก็มีศีลห้าอยู่แล้วก็พยายามถือให้ดีแล้วก็พัฒนาเป็นอธิศีลยิ่งยิ่งขึ้นไปงานการก็เป็นสิ่งที่พัฒนาตัวเราให้ค้นหาความเห็นแก่ตัวของเราได้มากขึ้น แต่บางทีเราก็อาจจะไม่เห็นตัวเองนะ เราก็ต้องอาศัยเพื่อนๆคอยบอกเราเพื่อนๆบอกก็อย่าเพิ่ง โมโหนะ อย่าเพิ่งรีบเถียงอ่ะเอามาตรวจสอบดูดีๆอย่างเงี้ยใครเขาว่าใครเขาเตือนอะไรก็ขอบคุณ จะทำได้ป่ะงานเนี้ย พอบอกเนี่ยคุณอย่างนั้นอย่างนั้น ขอบคุณ แม้จะกัดฟันขอบคุณก็ตามแต่ ใช่ไหม มาบอกให้ใช้สูตรเสื่อผืนหมอนใบใครเขาว่าอะไรเราเนี่ยนะ โอ้โหรู้สึกว่าต้องอดทนอดกลั้นมากเหลือเกินนะเอาเสื่อไปผืนมัน ไอเสื่อผืนหมอนใบนี่สร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัวมาเยอะแล้วนะ ไปนอนที่ไหนแล้วที่แคบๆหน่อยนะ ปูเสื่อปั๊บนอนดิ้นเลยนะ ชักโอ้ยมันว่าฉันมันว่าฉัน จริงๆเขาไม่ได้ว่าคุณหรอกเขาว่ากิเลส มันโดนกิเลสคุณก็ต้องอย่าไปเข้าข้างกิเลสมันเป็นจุดสำคัญ ฉะนั้นคนที่ยิ่งมีธรรมะเพิ่มขึ้นก็ยิ่งให้เขาวิจารณ์ได้เขาว่าได้ให้เขาเตือนได้ ให้เขาด่าได้ นะ ขนาดคนทั้งโลกเขายังทนกันได้เลยดูอย่างนายกประยุทธ์เนี่ย <laughs> ทำงานช่วยอันนั้นอันนี้แล้วทุกคนว่าอย่างเงี้ย นะ หรือแม้แต่คนที่ทำความดีอื่นในสังคมก็ตามแต่ มันก็มีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจแล้วก็อย่าไปเป็นศัตรูกันละกันเลยเราจะไม่มองใครเป็นศัตรูเราจะไม่คิดร้ายต่อใครอันนี้คืออานิสงส์ของการฝึกฝนในด้านธรรมะเราจะมองทุกคน เป็นพี่เป็นน้องกัน มีอะไรก็คุยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน นะ แล้วก็ร่วมกันตกลงกันตามกฎกติกาอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเป็นพื้นฐานของงานสร้าง การเมืองมันจะเป็นเมืองเป็นเมืองคือว่าชุมชนที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นเมืองขึ้นแต่ละคนมีคุณภาพมีศีลธรรมพยายามควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่แสดงความเห็นแก่ตัวอะไรออกมานอกหน้าจนเกินไปโอ้ยมันก็จะประสบความสำเร็จทุกงานนั่นแหละ มาก็เชื่อว่างานนี้ที่มาก็ประสบความสำเร็จถ้าทุกคนได้รู้จักการมองตน แล้วก็ลดละความเห็นแก่ตัวของตัวเองแต่ละคนไปเนี่ยราบรื่นไม่ว่าจัดงานที่ไหนก็ราบรื่นทั้งนั้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์เป็นตัวอย่างกับสังคมด้วย ใช่ไหมแต่คนที่บอกว่ามาจะมาทำการเมืองให้ดีแค่มาอยู่กันก็ตีกันซะแล้วเนี่ยนะแล้วจะไปช่วยเมืองใหญ่ๆได้ยังไงใช่ไหม <laughs> ต้องทำเมืองเล็กๆไงสังคมเล็กๆเนี่ยให้มันอบอุ่นซะก่อน นะ ใครอ่ะคือผู้ที่สร้างความอบอุ่นคนไหนอ่ะ คนไหน ตัวเราเราต้องเริ่มที่เรานะธรรมะก็ต้องทุกอย่างก็ต้องเริ่มที่เราเสียก่อน เป็นจุดสำคัญ อ่ะวันนี้อาตมาก็ พูดเกริ่นกล่าวจะเหมือนปฐมนิเทศก่อนประชุมก็ว่าได้นะ ใช่ไหมที่จริงธรรมะก็ไม่ว่าอะไรๆก็เหมือนกันหมดนะไม่ว่าเทศที่ไหนก็ไปทิศทางนี้มีการลดละไหนคลาย ในการเป็นไปเพื่อความละความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น นะไม่ว่าคนที่ละความเห็นแก่ตัวมุ่งความละเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยละความเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ย ไม่ว่าทำอะไรก็เจริญอย่างน้อยตัวเองก็เจริญเป็นเบื้องต้น นะชุมชนรอบข้างสังคมก็จะเจริญอบอุ่นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นเจริญธรรม